ผ่านพบกับพระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีครับศิลปินที่มากความสามารถพระเอกน้องเมฆธนกร ปัญญาคุณครับ ศิลปินวัย สิบเจ็ดปีนะท่านผู้ชม
เสมอตูมและนั่งเตียงและส่งเสียงร้องเพลงลิเก เห็นแล้วหนุ่มสาวหาย เชยมาดูลิเก กันนะกีบเออ เหลียวมองหาคู่ ที่ชมตู้ยืนอยู่ไกลลิบ มาดูลิเก กันละกีบมาร้องจีบเจ้าเหมือนยาจกเออ เสมอปังนั่งมองให้โมละมอง เหงาใจ จังเลย เห็นคู่รักทำเฉยเฉยเมฆก็เลยเศร้าโศกเออ นกพระควรเสียงเขาดี นี่เขาก็มีกันละแต่แม่ยก บิ๊กปองพอเสียเขาก็ดี เขาก็มีกันละแต่แม่ยก เมฆนี่ไร คู่กบ ดังนกที่ไร้คู่นอน ดาวร้ายลุ่นยาวนี่กราบเท้าคุณยายนี่ออกมาโชว์และสไตล์กวนตีนหนึ่ง อาเฮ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 อาชาเงยชาเงย
เฮียไอเฮียเฮีย
เฮลสิเฮลสิ ดาวร้ายน้องเมฆไหว้แม่ด้วยจ้ะ ถ้าหากเมฆเห็นใครทำปากขมุกขมิบนั่นเดี๋ยวจะลงไปตบ แต่ตบด้วยปลายจมูกนะดูแลหลายเท้าเสียเหลือเกิน ไม่มีรางวัลไม่เป็นไรแม่เพราะบ้านฉันมีฐานะ
ร่ำรวย
จนนะสิรวยจะไม่เล่นลิเกน้ำเขืออะไรล่ะ ดาวร้ายลุ่นยาวนี่กราบเท้าคุณยายนี่ออกมาโชว์สไตล์กวนตีนนี่ออกมาเต้นระบำนี่แหละไอ้ดำบ้าบินให้ท่านชมศิลป์เลื่อมใส ไม่ใช่กองผู้นำนี่แหละไอ้ดำเสน่ห์นี่แหละครับลิเกผิวกา นี่กราบการทั่วทิศที่มีจิตศรัทธาช่วยเวทนาอย่าพึ่งนาย ได้โปรดอย่าคุณนี่แม่คุณอย่าเคืองเมฆร้ายตัวเรื่องให้เล่นนี่อย่าคุณอย่าเคืองนี่คนเรื่องเขาเข็นแม่อย่าคุณอย่าเคืองเพราะคนเรื่องเขาเข็นเขาให้มาเล่นตัวร้าย นี่แม่ไม่ได้อวดโตทำโกตักนี่แม่ไม่ได้อวดโตทำโกตัก เสียงดีน่าเป็นพระเอกนะแม่นะ ขอบคุณนะขอบคุณรางวัลด้วยนะฮะ ไม่ภูมิใจเลยได้รางวัลจากแม่ตัวเองอะ โอนคืนสามพันโอ้โหให้พันเดียวโอนคืนสามพัน เลิกแล้วน่า รักและจะตายเออ
ไม่ได้อยากดังอยากดังไม่อยากจะได้กระตังโอ้ ยโอ้ยโอ้ยอยากดังโอ้ยโอ้ยอยากดัง
ลิเกเลิกแล้วจ้าแม่สวัสดีครับพี่น้อง
เฮ้ย
กันละนาดมันตีเบาขนาดนี้พ่อไม่ให้ลิเกเลิกได้ไงล่ะ คนดีมันยอมแก่ไขคนจังไรมันยอมแก่ตัวหนึ่งในนั้นก็รวมชั้นสมีคนนี้ด้วยไงแม่ ทุกวันนี้เป็นโจรเป็นโจร แล้วก็จนจนไม่มีจะกินเลยต้องไปจี้ปล้นเขา วันนี้ก็ตั้งใจแล้ว ว่าจะออกไปเที่ยวตลาดไม่มัวจะช้าจะรีบไปเลยดีกว่าเกิดเป็นตัวโกงหน้าโรงต้องเหลี่ยมต้องโหดบานเขาเลือนยศคนดูเขาว่าโหดชิบหายแม่แม่คว้างปลาข่าวของบินมามากมายพวกแกรู้ไหมอะไร เสี้ยนมาของยายคนนั้นอะตะบันละของยายคนนี้ แม่ครัวโบกมือใหญ่ๆจะให้อะไรเหรอนี่ว่าให้แม่ให้สักกระเบือ